มาจ้าลูกค้าจ๋าวันนี้พี่ฟ้าพาไปพบกับ Isuzu D-Max 4 ประตูนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าน่าใช้มากๆ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะพาไปดูช้าๆชัดๆนะคะ 4 ประตูคันนี้เป็น D-Max นะคะ 1.9L คันนี้ปี 2019 ค่ะ บอกได้เลยว่ารูปทรงของเขาสวยมาก ใครเป็นแฟน Isuzu ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดูบอดี้เขาสิคะหล่อมาก แม็กเวลนะคะ ขอบ 18 ค่ะสำหรับคันนี้ สมส่วนค่ะทำให้รถยิ่งหล่อขึ้นไปอีกจ้ะบันไดข้างก็มีเสริมหล่อมาให้เรียบร้อยนะคะ สะดวกสบายในการขึ้นลงมาก รถคันนี้ประวัติดีค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะคะ ลักษณะการใช้งานมาก็ไม่ได้ใช้งานหนักเลย ไม่ได้บรรทุกหนักใด ๆ เลย สังเกตจาก liner ได้เลยจ้ะ กล้องหลังก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย ใครๆก็บอกว่าขับ 4 ประตูแล้วภาษีแพงมาเจอคันนี้ภาษีแค่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ จ่ายต่อปี 2,000 กว่าบาทคุ้มมากๆ เบาะที่ใช้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ และเลขไมล์อยู่ที่ 46,419 กิโลเมตรสำหรับปี 2019 ถือว่ารถใช้งานมาน้อยมาก ๆ ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แอร์แบ็ก2ลูก คุ้มจริง ๆ ค่ะคันนี้ สำหรับห้องเครื่องของรถคันนี้สวยมาก ๆ ค่ะ ประวัติดีมากไม่เคยยกเครื่องเดิม ๆ ทั้งนั้นเลยจ้าลูกค้าจ๋า เม็ดอาร์คหรือว่าจุดแต้มสีโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในลักษณะที่สมบูรณ์สำหรับเครื่อง 1,900 ซีซี 150 แรงม้า คันนี้บอกได้เลยว่าควรค่าแก่การเป็นเจ้าของมาก ๆ ค่ะ สวย ๆ แบบนี้ลูกค้าค่ะ ราคาแค่ 529,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ที่สำคัญเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งรถถึงหน้าบ้านนะคะ และที่สำคัญนะคะ รับประกัน 10 ปี 100,000 กิโลเมตร ใช้กันไปยาวๆ ใช้กันไปนานๆ อย่างสบายใจ ถ้าหากชอบรถคันนี้นะคะ เซฟเป็นรายการโปรดและติดต่อมานะคะ รับรองได้พบกับเงื่อนไขสุดพิเศษอย่างแน่นอนค่ะ